เข้ากันได้หลาย ถ้าใส่ใจการเก็บการบุญการกุศลทั้งหลาย นะมันก็มากมีขึ้น มันก็เหมือนกันละ นะอเลอเสือเจออเลอตั้งเจอได้ผลทั้งนั้นละ นะอเลอเลาะและละเล่น นะพอเป็นพอผ่านไปวันๆอันนั้นไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้ผล นะ ตั้งใจเน้อนะวันนี้คณะชี คณะแม่ชี คุณแม่ชี จะได้นำทองคำ ประมาณ10 บาทน้ำหนัก10 บาทกว่าแล้วก็เงินสด แล้วก็มีญาติโยม จาก กรุงเทพด้วย ที่โอน เข้าบัญชีสร้างพระเจดีย์ ของธรรมเจดีย์ พระวิสุทธิ พระธรรม วิสุทธิมงคล องค์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนเพราะวันพรุ่งนี้ ก็เป็นวัน ที่จะหล่อ ยอดฉัตรพระเจดีย์ในนามของคณะ วัดป่าวิเวกวัฒนาราม ในนามของสำนักชีคุณแม่ชีแก้ว เสียงล้ำแต่รวบรวมทองคำจตุปัจจัย เพื่อที่จะ ร่วม ในการเททอง หล่อยอดฉัตรพระเจดีย์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน รวบรวมทองคำได้แล้วประมาณ10 บาทกว่า แล้วก็ เงิน มี ลูกศิษย์ลูกหาหลายคนแต่ที่โอนเข้า บัญชีก่อสร้างไปแล้วส่วนหนึ่ง ยอดยังไม่ชัดเจน แต่อย่างไรก็ตาม ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ของพวกเราในนาม คณะศิษยานุศิษย์ องค์หลวงปู่จามมหาปุญโญคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำได้มอบถวาย ทองคำด้วยแล้วก็ถวายเงินด้วยหลังจากที่ได้บูรณะปฏิสังขรณ์พระเจดีย์ ขององค์หลวงปู่จามแล้วเสร็จแล้ว ก็ได้มีโอกาสได้ทำ ทางคณะชีก็ร่วมแรง แข็งขันร่วมกำลังทรัพย์ เท่าที่มี เพื่อได้ให้ได้ทำ ในส่วนนี้ แต่องค์หลวงปู่ อินทวายชันตุสโก แต่ท่านบอกว่าทองคำนะยั้งไว้ก่อนนะท่านต้องการเงิน นะท่านต้องการเงินเพื่อที่จะไปเป็นมูลค่าในงบประมาณในการก่อสร้าง นะเพราะทองคำน่าจะพอสมควรนะน่าจะพอสมควรแต่เงิน นะต้องใช้ในการนะตกแต่งต้องใช้ในการก่อสร้าง นะต่อไปอีกในการข้างหน้าได้เห็นว่าต้องใช้เยอะอยู่พอสมควร นะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันเททองหล่อนะยอดฉัตรพระเจดีย์นะเป็นชั้นที่หนึ่งนะแต่ยอดแหลม นะยอดที่เป็นยอดหลักข้างบนสุดนั่นนะหล่อเรียบร้อยนะอันนี้เป็นอีกท่อนหนึ่ง นะลงมาข้างล่าง นะนี่ก็เป็นเรื่องของ การเก็บสะสมการบุญการกุศลแต่ใน วัดวาอารามของพวกเราก็แล้วเสร็จนะบูรณะแล้วเสร็จแล้วนะผู้ใดใคร นะท่านใดไปมานะจะกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุระลึกถึงพระพุทธเจ้านะองค์หลวงปู่ท่านบอกว่าได้บุญแท้เนอได้บุญแท้เนอนะการกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุเพราะ นะจะได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้านะจะได้ระลึกถึงท่านผู้ที่เป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบาน นะเป็นผู้พ้นทุกข์แล้วนะพวกเราท่านทั้งหลายนะโดยมากแล้วถ้าไม่มีเรื่องไม่มีราวนะไม่มาหาพระ นะไม่มีเรื่องไม่ขึ้นหาพระประธานนะไม่มีทุกข์ไม่เข้าหานะวัดวารามไม่มีทุกข์ไม่เข้าหาพระเจ้าพระสงฆ์ นะพวกเราโดยมากจะเป็นอย่างนั้น นะเมื่อมีความสุขอยู่นะก็จะไปสู่ทางโลกซะมากไปนะเมื่อมีความทุกข์ก็ละนะจึงวิ่งเต้นเสาะหานะหลักยึดหลักเกาะที่ยึดที่เหนี่ยว นะของจิตใจนี้ก็เช่นเดียวกันนะพวกเราท่านทั้งหลายอย่าไปรอให้ใจมันเป็นทุกข์แล้วค่อยวิ่งหาพระเจ้าพระสงฆ์อย่ารอให้ชีวิตมีปัญหาก่อนนะแล้วค่อยมาสะสางแก้ปัญหาในภายหลังนะอย่ารอให้ชีวิตมันถึงจุดอับถึงทางตันแล้ว นะค่อยย้อนกลับไปแก้ไขแต่มันไม่ได้นะ ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย นะปัญหาทุกวันก็แก้ไขทุกวัน นะทุกใจทุกวันก็ให้แก้ไขทุกวัน นะอย่าไป นะเก่งต่อปัญหาอย่าไปเก่งต่อนะอุปสรรคของชีวิตเพราะมันจะสู้ไม่ไหวนะเพราะมันจะทนไม่ได้ นะฉะนั้นเนี่ย นะให้คิดพิจารณาว่าเราต้องสร้างเกราะป้องกันใจของเรานะให้ใจของเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขนะใจที่ร่มเย็นเป็นสุขชีวิตที่นะพออยู่พอไปพอเป็นพอไปพอได้อาศัยนะชีวิตที่ยังมีรอยยิ้มอยู่ชีวิตที่ยัง นอนอิ่มกินอุ่นนะนอนอุ่นกินอิ่มนะชีวิตที่ยังแวดล้อมด้วยนะลูกหลานวงวานว่านเครือนะชีวิตที่ยังพอ นะเป็นไปได้อยู่มันเป็นสุดยอดของชีวิตนะถึงแม้ว่านะเรายากจนแต่เราก็ไม่ได้ต้องการทั้งหมดเราต้องการเพียงบางส่วน นะมันดีกว่านะที่คนละโมบโลภนะคนละโมบโลภอยากทั้งหลายนะมันต้องการทุกอย่างมันต้องการทุกอันมันต้องเอาทุกอย่างนะอย่างนั้นเป็นต้นอันนั้นคือนะคนจนแท้นะคนจนจนอย่างพวกเรานะมันจนเพราะต้องการบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองนะมันไม่ได้ต้องการทั้งหมดนะอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นหลักหนึ่งของใจก็คือความสุขใจความอิ่มใจการบุญการกุศล หลักหนึ่งก็คือนะ เครื่องเตือนใจนะของพวกเราคือสติคือปัญญานะเมื่อปัญหาทุกข์มันยังไม่เกิดขึ้นก็เฝ้าระวังไว้นะคิดใคร่ครวญให้รอบคอบ นะในการข้างหน้าในการข้างหลังไม่ใช่ว่ารอให้มันเป็นปัญหาแล้วนะค่อยมาแก้ ปัญหาในภายหลังนะมันก็ไม่มีความสุขนะสุขภาพจิตก็เสีย นะจิตใจก็อ่อนแอนะถ้าอย่างนั้นผิดหลักของพระพุทธเจ้านะหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงสอนไว้นะให้มีความสุขทุกวันนะให้มีนะการคิดให้รอบคอบนะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ นะคิดให้รอบคอบอ่านให้รอบคอบนะการข้างหน้ามันจะเป็นปัญหาไหมการข้างหน้ามันจะเป็นทุกข์ไหม นะอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าพระองค์สอนลึกลงไปอีกก็สอนว่าบาปที่เราทำนะมันจะให้ผลอย่างแน่นอนฉะนั้นปัจจุบันขณะนี้อย่าไปทำนะในสิ่งที่มันเป็นบาปนะเหมือนวิถีชีวิตของท่านทั้งหลายก็เหมือนกันนะความทุกข์หรือปัญหา มันจะมีแน่นอนนะถ้าเราทำเหตุแห่งทุกข์ทำเหตุแห่งปัญหานั่นนะถ้าเราทำแล้วไม่รอบคอบนะไว้เนื้อเชื่อใจคนนู้นคนนี้ผู้นั้นผู้นี้เกินเหตุเกินผลก็นำทุกข์มาให้เช่นเดียวกันนะทำแล้วมันต้องรอบคอบนะยุคนี้สมัยนี้นะมันเป็นยุคที่พูดคุยกันนะยากนะคนทั้งหลายคบหากันพูดคุยกันนะยาก มันไม่ได้เหมือนยุคก่อนสมัยก่อน นะยุคนี้สมัยนี้ผู้คนทั้งหลาย ในจิตใจมีความตึงความเครียดนะความตึงเครียดมากกว่ายุคก่อนสมัยก่อนนะยุคก่อนสมัยก่อน นะลำบากกลากกลำไหมก็ลำบากอยู่แต่มีความสุขมากกว่า นะยุคของพวกเรา ยุคของพวกเราจากนี้เนี่ยนะมีความสุขนะ ยากมีความทุกข์ง่ายนะมีความสุขน้อยมีความทุกข์มากนะฉะนั้นให้ทบทวนนะให้ทบทวนว่า นะ11 เดือนนะที่ผ่านมาอีกเดือนหนึ่งท้ายปี นะเป็นอย่างไรบ้างนะความสุขความทุกข์นะในปีที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรในใจของเราซุกซ่อน นะอะไรเอาไว้ในใจของเราเปิดเผยอะไรเอาไว้นะความดีที่เราทำพอใจไหมนะความสุขใจที่เราควรมียินดีไหมนะความอิ่มใจความสบายใจที่เราควรทำให้มีให้เกิดขึ้นนะในตนของตนได้ทำไหมนะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ให้ทบทวนลองดูนะลองดูว่าอายุเรามากขึ้นสุขภาพของเราแย่ลงไหมอายุเรานะมากขึ้นสุขภาพของเราเป็นยังไง อย่าไปลืมรักษานะต้องดูมันด้วยนะร่างกายนี่มันยังพอเป็นเครื่องมือไว้ใช้งานนะก็จะต้องนะถนอมไว้รักษาไว้นะเพราะว่าความแก่ความดับความสิ้นลงนะมันไม่ได้มาเป็นหลักประกันเตือนภัยให้แก่เราก่อนนะมาถึงวันไหนก็วันนั้นล่ะนะฉะนั้นไม่รอแก่ไม่รอหนุ่มนะถ้าเราไม่รักษาเราก็ต้องรักษานะถ้าไม่สบายก็ต้องรีบแก้ไขนะอย่าปล่อยให้มัน เสียหายแต่มันไม่มีอะไรแทนนะอะไรแทนยากที่สุดละรูปกายมนุษย์เนี่ยเอาหัวใจคนอื่นมาเป็นอะไรมันก็ไม่เท่าของแท้ไม่เท่าของจริงนะไปเอาขาคนอื่น นะมาเป็นอะไรมันก็ไม่เท่าของแท้ไม่เท่าของจริงนะไปเอาหูเอาตาเอา ไม้เอามือนะเอาเครื่องในของคนอื่นมาใช้แทนมันไม่ได้ใช้ดีเท่าของเรานะ ของเราเนี่ยมันมีมาแต่พ่อแบ่งให้แม่แบ่งให้ นะจงใช้ มันให้ดีนะจงถนอมมันให้ดีเพราะมันเป็นของแท้นะมันไม่ใช่ของ อะไรนะของแท้มันใช้ได้ดีนะเหมือน นะรถยนต์เครื่องยนต์ที่มันมาพร้อมกับรถคันแรกนะมันใช้ได้ตลอดเวลานะแต่ถ้ารองนะถอดนะสักชิ้นหนึ่งสักส่วนหนึ่งสักอันหนึ่งออกไปมันก็เอาอะไหล่มาแทนนะคำว่าอะไหล่ถ้ามันตรงนะกับยี่ห้อมันก็ดีอยู่ถ้าอะไหล่เสียงกงอะไหล่ปลอมเนี่ยมันเข้าไปแล้วมันก็กุกกักกักนะติดติดขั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 ดข้องข้องนะอย่างนั้นเป็นต้นมันไม่ได้อันนั้นให้รักษาทั้งกายให้รักษาทั้งใจ นะยิ่งเฉพาะใจของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย นะใจของเราไม่มีอะไร นะมีแต่การบำรุงไว้ถนอมไว้ให้เป็นบุญ ให้เป็นกุศลให้เป็นความสุขใจให้เป็นความอิ่มอกอิ่มใจนะว่าชีวิตเราไม่ได้เสียหายนะชีวิตเราว่าด้วยเรื่องบุญเรื่องกุศลนะคุณงามความดีเราก็ทำอยู่นะชีวิตของเราว่าด้วยเรื่องนะมรรคผลสติปัญญาของพระพุทธเจ้าเราก็ใส่ใจอยู่นะตั้งใจอยู่นะอย่างนี้นะก็ชื่อว่าเป็นผู้รักษาตัวเองไว้ได้คุ้มครองตัวเองไว้ได้นะคนที่รักษาตัวเองได้คนที่คุ้มครองตัวเองได้คนที่เตือนตนเองได้คนที่เฝ้าระมัดระวังนะในตัวของตัวโดยรอบได้คนนั้นนะชื่อว่าเดินตามนะบัณฑิตนักปราชญ์เดินตามพระพุทธเจ้านะใครก็ตามเดินตามพระพุทธเจ้านะมีนะความทุกข์น้อยมีความสุขมากนะมีความถือน้อยมีความปล่อยมาก มีความ นะทุกอกทุกใจนะนิดเดียวเท่านั้นนะนอกจากนั้นก็พออยู่พอเป็นพอไปเห็นสัจธรรมเห็นธรรมดาเห็นความเป็นจริงนะใจก็รับได้ใจก็สบาย นะอย่างนี้เป็นต้นนะฉะนั้นก็ขอนะอนุโมทนาสาธุการนะกับหมู่ท่านทั้งหลายนะกับคณะชีนะที่เป็นนะผู้แทนนะที่จะนำทองคำไปถวายในวันนี้ด้วยนะแล้วก็นะอนุโมทนากับสาธุชนญาติโยมนะที่ได้ นะ ร่วมบุญร่วมกุศลนะน้อมบูชา ไว้ใน องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะส่วนนั้นคือยังไม่แล้วเสร็จนะในส่วนที่แล้วเสร็จ เจดีย์องค์หลวงปู่จามหาปุญโญนะอันนี้แล้วเสร็จแล้ว นะ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแล้ว แล้วก็หอคำพิพิธภัณฑ์ก็จัดแจง เรียบร้อยแล้วในส่วนบนนะก็ถือว่านะเป็นอันสำเร็จประโยชน์สุขในการเจริญ พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ฉะนั้นก็แจ้งบอกแก่ พวกเราท่านทั้งหลาย กราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่พระเจดีย์ได้ตามปกติแล้ว ที่พระโบสถคือพระประธาน นั้นกราบไหว้ได้ แล้วก็อธิธาตุของพระบูรพาจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดนับตั้งแต่องค์หลวงปู่เสากันตสิโลมาจนถึงองค์หลวงปู่จามหาปุญโญ มีอธิธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ เรือนหอคำพิพิธภัณฑ์พวกเรามาถ้าไม่รีบด่วน ต้องกราบให้ครบ นะอย่างน้อยสองที่นะคือกราบพระธาตุแล้วก็ไปกราบ นะ พิพิธภัณฑ์อธิธาตุขององค์หลวงปู่จามของพระบูรพาจารย์นะแล้วเสร็จค่อยกลับนะอย่างนั้นก็ ถือว่าได้โดยครบรอบนะถ้าใครพึงปรารถนานะจะขอพรนะอย่างนั้นอย่างนี้นะตามประสาคนทุกข์ยากก็ขึ้นไปกราบพระประธาน นะที่พระนาโบสถนะที่ศาลานี่เป็นที่ อเนกประสงค์นะที่ฉันบ้างสวดมนต์บ้างนะส่งกัปปิยภัณฑ์จังหันบ้างนะนี่คือสถานที่ของพวกเรานะก็แจ้งบอกว่าแล้วเสร็จแล้วนะในส่วนของวัด ป่าวิเวกวัฒนารามนะวัดของหลวงปู่จามก็งานก็เบานะยังเหลือแต่นะงานใหญ่นะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีนะบุญญาบารมีนะช่วยกัน นะสร้างพระเจดีย์ขององค์หลวงตา มหาบัวญาณสัมปันโนนะท่านผู้ใดมีจิตศรัทธา นะก็โอนนะจตุปัจจัยนะเพราะหลวงปู่อินถวายบอกว่าทองพอแล้วนะทองพอแล้วอยากได้แต่เงินนะท่านว่าอย่างนั้น นะก็รวมนะตามกำลังแต่อันนี้ก็สุดแท้แต่ นะเพราะเราอยู่ถิ่นไกลแต่ก็แจ้งบอกแต่ในนามของวัดที่นะองค์หลวงตาเคยมาอยู่จำพรรษามาทำคุณานุคุณมาทำประโยชน์สุขนะเราก็ทำบุญนะเข้าบัญชีนะเป็นระยะระยะตามมีตามกำลังนะไม่ได้ละเลยนะเพียงแต่ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อออกนามนะไม่ได้เป่าประกาศบอกแจ้งให้ทราบนะแต่ก็ทำบุญเพราะระลึกถึงคุณานุคุณของ องค์หลวงตานะพร้อมพระเถระทั้งหลาย นะนับองค์หลวงปู่ลีกุศลทโลเป็นต้นนะจนถึงหลวงปู่ นะสิงห์ทอง ธรรมวโรหลวงปู่สวงสิริปุณโญนะนี่ยุคนู้นสมัยนู้นนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอยู่ที่นี่นะจนมาถึงองค์หลวงปู่จามพวกเราก็จะรู้ในชั้นของหลวงปู่จามนะหาปุญโญนะอย่างนี้เป็นต้นแต่นะผู้ข้าผู้สืบวัดนะก็สืบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยนะก็ตามกำลังนะตามกำลัง รวบรวม นะทองคำพร้อมกับคณะชีนะคุณแม่ชีบุญแยงคุณแม่ชีนะ อานงนะ เป็นหลักไว้นะแล้วก็ได้คุณแม่ ชีสำลี เป็นหลักนะในการถวายทองคำในครั้งนี้ก็ถือว่าได้10 กว่าบาทแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใหญ่กำลังหนึ่งนะกล่าวเพื่อให้พวกเราได้อนุโมทนานะสาธุการ ชื่นชมยินดีในการทำบุญ นะให้ทานนะของหมู่คณะเราในนามศิษยานุศิษย์พระคุณเจ้าหลวงปู่จามหาปุญโญศิษยานุศิษย์คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำนะได้น้อมถวายทองคำ น้ำหนักนะประมาณนะ10 กว่าบาทนะเพราะเรายังไม่เรียบร้อยนะวันนี้เรียบร้อยพรุ่งนี้น่าจะชัดเจนแล้วก็จตุปัจจัยอันนั้น เช็คยอดไม่ได้นะเพราะว่าทุกคนนะก็โอนเข้าบัญชีนะแต่อย่างไรก็ตามนั่นเป็นบุญวัตถุนะบุญที่เป็นของแท้ของจริง นะก็คือใจที่เป็นสุขใจที่คุ้มครองใจของเราท่านทั้งหลายนะฉะนั้นด้วยพระอานุภาพที่ท่านทั้งหลายได้ทำบุญสุนทรทานการกุศล มาส่งกัปปิยะพันจังหันในวันนี้ จงเป็น พลวะเป็นปัจจยะเป็นกำลังอันยิ่งใหญ่สืบต่อให้ท่านทั้งหลายแคล้วคลาดปลอดภัยจาก พยานอันตรายทั้งหลายมีสุขภาพกายที่แข็งแรงมีสุขภาพใจ ที่เข้มแข็ง มีความมุมานะพยายามไม่เบื่อหน่ายในการเก็บสะสมกิริยาการบุญการกุศลพร้อมกันด้าน กำลังแห่งธรรมะ กำลังแห่งสติปัญญา กำลังแห่งสมาธิจิตใจมั่นคง นะไม่รุนเลไม่โลเลนะไม่เลาะแหละจงบังเกิดขึ้นนะในใจของท่านทั้งหลายนะจงเป็นผู้ตั้งหลักไว้นะด้วยตนของตนเองนะโดยลำดับไปจากนี้คณะสงฆ์จะได้อนุโมทนาให้พรนะตั้งใจรับพรเนอะ ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังนุหังคิปะเมวะสมิชโตสเปปุเรนโตสังกปา ชันโดปนารโสยธามานิโชติรโสยธา โย วิวันชานุสา โลโก วินาศตุม เอมวันวันลายโยสุงินิกายุโกมาวาปิวานานะ เอสานิจังวุธามชายโนชาตาโลนะมาวะอันเตอายุวันโนสุขัง อาลัง อายุวัฏโกนนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกบาลวัฏโกวนวัฏ โกสุขวัฏโก โตสาปดายุวัตังกา สิริวัฏกายสวัฏกาบลวัฏกาวนวัฏกาสุขวัฏ อาโหตุสาปดานุคโลขปยาเวลาโสกาสาตุชุมาต อเนกันทรายาปิวินาสันตุชเตชะชาชยสิติตานังลาบังโสด สุขังมาลังสิริอายุชวานโนชโปขังวุติชยสวาสตวส ชอายุชชีวสิติปวันตุเตโมตุสาปมังการังระ โลสาปเดวตาสา มุทธานุภาเวนัสดาโสทิปวันตุเตโมตุสาปมังการังระ โลสาปเดวตาสาป มานุภาเวนัสดาโสทิปวันตุเตโมตุสาปมัง นากันตุสาปัตวตาสาปะงคา นุ ภาเวนัสดาโสติ อาวันตุเต